โดนครับโดนโดนแล้ว โดนแล้ว นี่ สักโดนสักที ขึ้นกัดลูกปลาอยู่หลายรอบครับ อะไรไม่กินเนี่ยส่งสปูนลงไปครับเต็มปาก นี่ นึกว่ามาเที่ยวนี้ไม่ได้ตัวแล้ว เฮ้ย กัดจังหวะยืนเผลอๆแน่นอนจริงๆ ฮ่าฮ่า ร้อยครับนี่ครับทำมานะครับนี่ มีคลิกเสียงครับรุ่นนี้ โอ้ยเดี๋ยวหวานหวานแล้วหมดเลย กระสูบจ้าเราเจอกันแล้ว ฮิฮิมามาหนู โอ้โอ้แรงเดียวโอ้ นี่โอ้ดินดินดินเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด นี่นะครับกระสูบนี่ ใส่เว้นๆนะครับช่วงน้ำใสๆนี่ตัวก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่ใหญ่ นี่ครับ นี่กระสูบ นี่ครับสปูนครับ ส่งปลั๊กส่งอะไรไปไม่กัดโดนสปูนครับรู้เรื่องนี่สิงกนุกนะครับ โอ้ยดิ้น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  จะไล่กัดลูกปลาอยู่นะครับ